ช่วงนี้รัฐมนตรีภราดรก็ได้ลงพื้นที่บ่อยมากนะคะ เพื่อแก้ไขความเดือดร้อนให้ประชาชน รวมถึงมีข้อแนะนำไปทางกรมชลประทานด้วยนะคะ เกี่ยวกับการระบายน้ำว่าอยากจะให้เป็นลักษณะก้างปลาหรือว่าระบายไปข้างๆบ้างนะคะ ไม่ใช่เป็นแนวดิ่งอย่างเดียวค่ะ
ครับถ้าแนวดินนี่ก็จะพุ่งมาที่กรุงเทพมหานครนะครับเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยตอนนี้ระบายเนี่ยเมื่อเย็นที่ผ่านมาเนี่ยต้องระบายไปถึง สองพันเก้าร้อย แล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะว่าจะต้องรองรับเพราะเขื่อนภูมิพลเนี่ยถ้าเต็มก็ต้องระบายลงมานะครับก็
ส่วนเรื่องการเยียวยาก็เป็นไปอย่างราบรื่นดีนะคะแล้วก็มีการ
ที่สำคัญ
ดูแลคนที่อยู่ในน้ำนานๆด้วย
มีข้อสั่งการนายกว่าใครที่ท่วมสามสิบวันหกสิบวันเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องดูแลเพิ่มเติมแล้วล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจมอยู่น้ำเนี่ยนานสามสิบวันถึงหกสิบวันเนี่ย
ค่ะ
ก็ทำมาหากินลำบากอันนี้นายกก็จะหาทางที่จะเยียวยาเพิ่มเติม
ค่ะ
ทีนี้ไปดูคำยืนยันของทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับคือยืนยันนะครับว่าน้ำเนี่ยจะไม่เหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แน่นอนรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับคุณไพฑูรย์เก่งการช่างเนี่ยเป็นประธานประชุมนะครับที่ปรึกษาแล้วก็หารือถึงการติดตามสภาพอากาศสถานการณ์น้ำ หลังการประชุมเนี่ยรองเลขาธิการสนทชเนี่ย เปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำของปีหกแปดเนี่ย ถือว่าเป็นปีที่มีปริมาณน้ำฝนมากเป็นอันดับสองรองจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีค่าน้ำฝนเนี่ยสะสมสูงเฉลี่ยถึงร้อยละยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ส่งผลให้ช่วงเดือนพฤศจิกายนซึ่งเป็นปกติเนี่ยเป็นฤดูหนาวยังคงมีฝนตกหนักจากอิทธิพลของพายุคันแมกีที่เคลื่อนผ่านประเทศไทยตอนบน และที่สำคัญพายุเนี่ยทำให้ปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนภูมิพลสูงถึงห้าร้อยสี่สิบล้านลูกบาศก์เมตรขณะที่เขื่อนเนี่ยมีพื้นที่รองรับเหลือเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของความจุทำให้ต้องมีการระบายน้ำอย่างต่อเนื่องขณะนี้เขื่อนภูมิพลเนี่ยระบายน้ำอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันและก็จะทยอยเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรในวันพรุ่งนี้และ ห้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรในวันพุธหากจำเป็น ต้องระบายสูงถึง หกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเพื่อรักษาความมั่นคงของเขื่อนและควบคุมปริมาณน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ปลอดภัย มวลน้ำจุดนี้จะไหลไปที่จังหวัดนครสวรรค์จะไปกระทบที่จังหวัดอุทัยชัยนาท ที่เป็นจุดต่ำ ของที่อยู่ริมแม่น้ำ และก็จะมีการระบายน้ำ ไปอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่เขื่อนเจ้าพระยา
ค่ะ
ล่าสุดนี้ระบายถึง สองพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วครับ
ค่ะในส่วนที่จังหวัดปทุมธานีถึงนนทบุรีนะคะก็ได้รับผลกระทบจากน้ำทะเลหนุนสูงตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนค่ะแต่ว่าก็ยังมีการยืนยันนะคะว่าการระบายน้ำในปีนี้ก็ยังต่ำกว่าปี ห้าสี่ อยู่นะคะดังนั้นคนกรุงเทพก็อาจจะยังไม่ต้องกังวลใจอะไรมากนะคะอาจจะเห็นน้ำที่แม่น้ำเจ้าพระยากระชอกข้ามผนังกั้นน้ำมาบ้างนะคะก็เป็นเพียงสถานการณ์น้ำทะเลหนุนเท่านั้นค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ยังคงดูแลอยู่อย่างใกล้ชิดนะคะฟังเสียงคุณไพฑูรย์รองเลขาธิการสทนชค่ะ
น่าจะไม่มีอะไรต้องหวั่นแล้ว
กรุงเทพเนี่ย กรุงเทพไม่ต้องหวาดกลัวอะไรเลยครับน้ำที่กระชอกข้ามไปด้วยน้ำทะเลเนี่ยเขามีระบบสูบกลับมานะครับแต่ที่ข้อเสนอเมื่อกี้ดีมากก็คืออาจจะต้องให้กรุงเทพเนี่ยรับน้ำไปช่วงน้ำทะเลหนุนสูงเข้าไปสู่คลองต่างคลองมะกอกน้อยมะกอกใหญ่คลองอะไรต่างๆทั้งหมดเพื่อที่จะไล่น้ำด้วยและให้น้ำเนี่ยได้ถ่ายเทกันด้วยนะครับแล้วก็ช่วยลดระดับน้ำที่สูงขึ้นกรณีที่น้ำทะเลหนุนสูงด้วยนะครับ
กรุงเทพยอมไหมคะยอมมีส่วนร่วมไหม
ก็เขาก็ส่วนร่วมครับกรุงเทพก็ให้ความร่วมมือได้ดีครับผมแต่ด้วยข้อจำกัดของกรุงเทพเนี่ยเวลารับน้ำเนี่ยเขารับน้ำจากรังสิตหรือคลองเปรมประชากรเนี่ยต้องสูบออกมานะครับคลองเปรมสูบมาที่คลองสิตแล้วสูบออกนะครับผมก็กรุงเทพถ้าถามว่าด้วยด้วยพื้นที่เขาไม่ว่าจะเป็นคลองทวีวัฒนาหรืออะไรเนี่ยน้ำมันต้องไปทางฝั่งตะวันตกตะวันออกและเข้าระบบพวกนี้น้ำใช้เวลาพอสมควรที่เรียนนะครับว่าแต่ด้วย capacity หรือความจุของแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณกรุงเทพเนี่ยรับได้เกือบ สามพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีเพราะฉะนั้นน้ำที่มาเนี่ยวันนี้ที่ดูที่บางไทรเนี่ยประมาณเกือบ สามพัน นิดๆหนึ่งนะครับก็ยังยังสามารถที่จะบริหารจัดการได้ครับผมแต่พอน้ำทะเลหนุนสูงมันก็จะยกตัวพอยกตัวเราก็เปิดให้น้ำเข้าในคลองระบายต่างๆนะครับแต่ถ้ายกแล้วมันกระชอกขึ้นมาที่เรียนนะครับว่าเขาขึ้นลงวันละสองเวลาในวันที่เขาลงเนี่ยเขาก็จะลงไปไม่นานเพราะว่าช่วงน้ำทะเลหนุนสูงน้ำจืดก็จะดันไปนะครับผมตรงนี้ก็ ผมผมว่าถ้าผ่านอาทิตย์นี้ได้นะครับผมก็น่าจะดีขึ้นครับผม
วันนี้ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ลงพื้นที่ตรวจน้ำโดยเฉพาะที่สะพานพุทธท่าเตียนแนวป้องกันน้ำท่วมและก็ให้ความมั่นใจว่าสถานการณ์ยังควบคุมได้ฟังเสียงยืนยันจากผู้ว่ากทมฮะ
กทมเองเราก็มีแนวกั้นน้ำที่สูงอยู่แล้วในที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ยังมีเหลือผมว่าอย่างตรงสะพานพุทธเนี่ยก็ แต่หกสิบเซนเจ็ดสิบเซนนะยังเหลือเผื่ออยู่ได้ตอนนี้มีการระบายน้ำเพิ่มขึ้นผมคิดว่าคันเราก็น่าจะยังพออยู่นะเพราะว่า คันที่เราใช้เนี่ยเป็นเบสจาก น้ำท่วมใหญ่ปีห้าสี่ซึ่งตอนนั้นน่าน่าจะปล่อย สามพัน กว่าเลยอะลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนี่ก็จะมีปัญหานิดหน่อยก็พวกตามที่ฟันหลออย่างตรงเนี้ยนะถ้าผมคิดว่าเราต้องเสริมคันตามคันหลอฟันหลอต่างๆก็อาจจะมีจุดเช่นบริเวณท่าเตียนที่จะมีน้ำซึมกันบ้างแต่ก็ไม่ได้มีผลกระทบกับถนนใหญ่นะก็จะเป็นพื้นที่จำกัดอยู่บริเวณรอบที่ตอนนี้ที่เรากังวลเพิ่มอาจจะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างต่างจังหวัดเช่นตรงนี้มีมีตรงวัดวิมุตติที่อยู่ชายแดนระหว่างไทยระหว่างกรุงเทพกับนนทบุรี ว่าฝั่งเลยขึ้นไปทางนนท์น่ะมันมีน้ำมีเขื่อนพังอะไรเงี้ยก็อันนี้ให้ไปดูตรงชายแดนหน่อยว่ามันมีโอกาสน้ำจะตีตลบเราไหมแต่สถานการณ์คิดว่าก็ยังไม่น่าเป็นห่วงครับก็คิดว่าเรารับมือได้ตอนนี้นะ